เป็นไงครับเวียงสะอาดเวียงสะอาดสุดยอดอยู่แล้ว
70ผ่านไป
ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมนะครับหนุ่มอีสานบ้านโนนแคนวันนี้เรามาอยู่กับค่ายบั้งไฟแอ๊ดเทวดานะครับนี่มาดูค่ายบั้งไฟค่ายเด็ดค่ายดังค่ายจากเมืองยโสธรนะครับ วันนี้มาจุดอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เป็นการจุดบั้งไฟบั้งแรกนะครับ วันนี้เอามาสองบั้งนะครับ
ทีมงานแอดเทวดาครับ
บั้งแรกเป็นของอำเภอ
ของอบตเวียงสะอาด
บั้งแรกเป็นของอบตเวียงสะอาดนะครับ
พ่อที่สูงสูง คนจะฆ่าก็ใกล้ๆได้หลายๆขอที่มาของท่านจงโชคดีโชคมา3 2 1
400 400 400 400 400ครับ400 400แท้
400บ่ผ่าน
ทีเด็ดนะครับทีเด็ดนะครับ
มันขึ้นได้คักวะน่ะ บินได้คักวะน่ะ
เป็นไงครับเวียงสะอาดเวียงสะอาดสุดยอดอยู่แล้ว
เวียงสะอาด
เอ้ยแก้วแก้ว
ที่นี่ที่นี่
ที่รี่เลยที่รี่หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เฮ้ยเขาก้อนขี้ฟ้ามับพี่น้อง ที่รี่เลยที่รี่เลย ทีมงานแอดเทวดาครับสุดยอดอยู่แล้ว
เจ้าของฉายา
ชื่อนี้ที่เราวางใจ
ตาม เกือบแล้วหมวกอยู่ไหนหมวกอยู่ไหน หันมาดู
ประมาณ37ครับ
ได้ทุกเม็ด
37 เสมอ
3ได้หลังเลยนี่ 60ผ่านไป
60ผ่านไป
60แล้ว
70ผ่านไป ยกใกล้ๆ
ครับ
เวลา380พอดี
เฮ้380ครับ เป็นไงครับบุญบั้งไฟอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย เห็นแล้วชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ หนุ่มอีสานบ้านโนนแคนขอบคุณและสวัสดีครับขอบคุณครับ
เจ้าครับ
เขาไม่ตามเวลาเลย